ใครวะ
พี่หอมได้โลยัง
รถพร้อมเผาแล้วครับ
ยังไม่เห็น
อย่า
โอ้เรียบร้อย
นี่ไงล่ะ
เรียบร้อย
แม่คนลุยไฟ
หิวน้ำอ่ะเอ้ยหิวข้าวอ่ะ
อันนี้คือมาขอถูกไหม
หิวข้าวใช่แล้วหิวข้าว จุกหิวข้าว จะขอข้าวหน่อย
มีแค่นี้เรืออันเดียวเองในตัว
จุกอยากกินนี่ไงจุกขอข้าวหน่อยได้ไหม
น้ำส้มไม่มีแล้ว สวัสดีค่ะผักบุ้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผักบุ้ง
สวัสดีครับ หนูจะเอาของให้
เบอร์30ครับ
พี่ส้มๆของผู้ชายยังไม่มีไอคอไอนี่เหรอฮูดอ่ะ
พี่ส้มๆทำอะไรครับ
อยู่หลังๆครับ
เดี๋ยวเอาให้
ส้มส้มอ่ะส้มๆจะไปเก็บเหล็กอ่ะ
ไปเก็บเหล็กไปเนาะ
ตีเหล็ก
ไปได้ไหมไปได้ไหม
ส้มๆจะไปแถวในเมืองมันอยู่ตรงไหนกัน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อยู่ตรงนี้
ตรงใจเราหรือเปล่า
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งเดิน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
หนอเดินอย่ายุ่งกับพี่ส้ม
ทำไมอ่ะเขาใจจุกไม่หล่อหรือไง
ไม่ใช่ อย่ายุ่งกับพี่ส้ม
จุกไม่หล่อหรือไง
ไม่
ทำไมจุกต้องดูน้องส้มๆด้วยอ่ะ
ดูใคร จุกไม่เคยดูใคร
เมื่อกี้จุกดูอ่ะจุกดูน้องส้มๆทำไมอ่ะ
ใคร จุกดูใครจุกไม่เคยดูใคร
พี่ส้มหนูโดนจุก
เนี่ยจุกดูผักบุ้งทำไมอ่ะ
จุกไม่เคยดูนะ
ไม่เมื่อกี้จุกดูผักบุ้ง
ไปด้วย
ไม่เคยดู
เนี่ยผักบุ้งคอตกเลย
เขาไม่มีแรงหรือเปล่า
เมื่อกี้
โดนดุ
ไปดูตอนไหนวะ
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้อ่ะ
ตอนไหน
พี่จุกขึ้นเสียงใส่น้องอ่ะตอนนี้พี่จุกเขาขึ้นเสียงใส่ส้มๆด้วยอ่ะ
ตอนนี้เราจะทำแบบนี้อ่ะ
พี่จุกดุทุกคนเลยอ่ะน้ำโมก็โดนดุใช่ไหม
กูไปละแม่งเอ้ย ปวดหัว กูหัว
ดูแล้วหนีเลยอ๋อ
อะไรดูอะไรอ่ะไม่ได้ดูอะไรเลย
พี่จุกดุอ่ะ พี่ปังส้มๆกับผักบุ้ง
โอ้ยเอากูเตะไหมอ่ะผมจะตีผมเอ้ากูต่อยผมทำไมอ่ะ
คุณ
เฮ้ยกูจะหึง
ทิ้งเราเหรอ
ไม่กูจะหึงเกินนอกหน้าดิ
คุณทิ้งเราเหรอ
อุ้ยพี่จุกแฟนพี่จุก
เอ้ย ธรรมดาครับผู้ชายลันลา
ดูดิไม่ได้
ประสาทจะเสียเจอส้มๆไปที